วันนี้กันนะครับ ก็คำศัพท์รอบนี้จะเป็นคำง่ายๆหน่อยนะครับ ก็จะแปลว่าเอ้คำว่าโอชิราเซนะครับโอชิราเซแปลว่าอะไร แปลว่าประกาศแจ้งข่าวหรือว่าประชาสัมพันธ์นะครับผมโดยตัวโอนะครับ ก็เป็นคำยกย่องให้ดูสุภาพขึ้น ส่วนชิราเซก็แปลว่าการแจ้งข่าวนั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูตัวอย่างกันนะครับバンドから大切なお知らせがありますก็จะแปลว่ามีประกาศสำคัญจากทางวงนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบประกาศซีรีส์ก็ได้ครับ ก็ชินซีรีสึเซซาคุคันเตโนะโอชิราเซก็จะแปลว่าประกาศตัดสินใจสร้างซีรีส์ใหม่แล้วนะครับผมก็ง่ายๆนะครับ ก็โอชิราเซก็แปลว่าการประกาศข่าวแจ้งข่าวนะครับ ก็ใช้ได้หมดเลย จะเป็นประกาศทุกแนววงดนตรีเปิดเพลงใหม่อนิเมะภาคใหม่หรืออัปเดตจากทีมงานต่างๆนะครับ ก็เผื่อทีเพื่อนๆอาจจะเจอคำนี้ก็ได้รู้ว่า เอ้ย มันแปลว่า